ไปเอาน้องเต่ามาครับ น้องเต่าอยู่ไหน ที่แม่ซื้อให้ใหม่อ่ะ ไปเอามาเร็ว อยู่ไหนเอามา ไปเอามา อยู่ไหนครับ ไปเอามาก่อน นัดเอาไว้ไหนครับ ไปเอาน้องเต่ามาก่อนเร็ว น้องเต่าอยู่ไหนเร็ว เร็วไม่ใช่อยู่ตรงไหน ไม่ได้อยู่ในครัวนัดไปเอามาแล้วไงครับ อยู่ไหน น้องเต่าอยู่ไหนอยู่นู่น อยู่ในตะกร้าตรงนู้นไงครับ ไหนเอามา เอามานะ เอาน้องเต่ามานะ น้องเต่าเก่งมากครับ หมาแม่เก่งที่สุดในโลกเลยครับ เก่งที่สุดในโลกเลยครับ เก่งมากๆเลยครับ เอารางวัลไหมลูก เดี๋ยวแม่เอารางวัลให้นะครับเนาะ แม่เอารางวัลให้นะ เอารางวัลไป โอเค เก่งที่สุดเลยครับเนี่ย